สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ
พอก่อนพอก่อน
ในวันที่ 7 เมษายน
ปล่อยมันมาดก่อนดีกว่ามั่งเสียวอ่ะกำลังที่สวยเนี่ย
นะครับ อันนี้ก็ เทปูน Footing ตัวที่เป็น เสาเข็ม 4 ต้น
เอาเกียร์ก่อนแล้วค่อยๆปล่อย
นะครับ ตอนนี้ก็
เกียร์ไปก่อนมันจะเต็มแล้วเนี่ย
ใกล้เต็มแล้วนะครับ
มันตุ่มติดพอแล้วตุ่มอ่ะ ตุ่มไว้อ่ะ
ตรงนี้ก็ ตอนทำแบบต้องมีความแข็งแรงนะครับ เพราะว่า ปูนมันสูงนะ แล้วก็มีปริมาตรเยอะมาก ก็อย่างที่บอกนะครับ 2 คิวก็คือ 2,400 เอ้ย ไม่ใช่ 2,400 กิโลคูณ 2 ก็ 4,800 กิโล
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วพอไม่ได้แล้วนี่ไปแล้ว
นะครับ ก็
ตีใหม่ดิป๊อกบอกให้ตีมัดเป๊ก ไม่ได้แล้วไปแล้วมารีบตีก่อนพอก่อนป๊อก
ดูตรงนี้
ตีก่อน
แบบมันจะปรินะครับ
ตุลาลงมาก่อน
เพราะว่า
ดีดแล้ว ลงมาก่อนแล้วมันรัดใหม่ก่อนเอาทุกขามาเร็ว
ในนั้นน่ะหนักถึง
มาดึงกระเป๊กเลยเอาลูกค้ามา3 6 อัน เอา
4.4.8 ตันนะ
ดึงกระเป๊กเลยเนี่ยใส่ใหม่
แต่ว่าน้ำหนักมันก็ลงไป ข้างล่างซะส่วนใหญ่นะครับ ข้างๆมันก็จะมีตัว ตะกร้อนะครับที่กั้นอยู่นะน้ำหนักมันก็ไม่ได้มา
เอา
ที่ตัวแบบซะ แบบโดยตรง
ได้มันยาวไปให้ตัดมา
ทั้งหมด
เอาไฟเบอร์มามันยาวไปป่ะที่ได้อยู่เดี๋ยวไปที่เป๊กตรงนั้นน่ะ
4,800 กิโลนะไม่ได้ถึงนะครับ อันนี้เขาก็
ยาวไปไหม
เห็นรอยแตกนิดนึงนะ เดี๋ยวต้อง
เอาอะไรมาตัดให้เอาลูกหมูมา
จัดการ
เร็วสายเพิงมา ไม่ได้สั้นไป
กันไม่ให้
ไม่ได้
แบบมันปริแตกเพราะงั้นจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
ตัดลูกก็ได้แล้วมาเลยนะ4 อันน่ะ นี่เลยมาอันนี้ควรมีแล้วเนี่ยมีนี่มานี่ อันนี้ดึงไปนู่นนะดึงไปที่เป๊กหลังตุลามันจะรัดกันพอดีดึงเป๊กกับเป๊กมันบีบ มันไม่อ้างอย่างนี้หรอก ตัดโคนใหญ่ออกไปทีแล้วเอาแล้วก็ได้แล้วแต่ตีตะปูยากไปเยอะโคนอ่ะ
อันนี้กำลังแก้ไขปัญหา
ตัดโคนใหญ่ออก
นะ
สั้นไหนเปล่าสั้น
เอาไม้มาตอกเพื่อเสริมความแข็งแรง
เอาลองดูที่สั้นไหม น่าจะสั้นเนี่ย เอาไป ตัดออก20 เซน30 เซนพอ เกือบตีไม่ได้ เอาตะปูอัดเลย นี่ตัดโคนได้ไหมพอ เอาตัดแล้วตัดเลย น้ำตีตะปูมิดดีไงเล็กๆกันน่ะนี่โคนน้ำตีตะปูไม่ค่อยจะถึง เอาตัวละ
ลืมแจ้งข้อมูลนะครับว่า คอนกรีตเนี่ย
ไปหัวนู้น มีค้อนป่ะ
strength นะครับอยู่ที่
นั่นแหละอัดไป2 ดอกเลย
280 กิโลกรัมฟอร์สต่อตารางเซนติเมตรครับซึ่งในแบบเนี่ยระบุที่
ไม่เป็นไรมันได้อยู่ นี่ไปนู่นไปครับลาไปนู่นน่ะพาดไปนู่นน่ะ
240 แต่ว่าดูราคาแล้วต่างกัน
เอาไปเป็นตัวนู้นนั่นแหละเอาเดี๋ยวค่อยคาดตัวนี้ดึงอีกที
หลักสิบนะครับต่อ 1 คิว
อย่างนั้นแหละ
ก็เลยได้ตัดสินใจเลือก 280 คือ strength
คอนให้ตุลาไหมตะปูอ่ะ
ความแข็งแรงของ คอนกรีตที่เขาผสมมาเนี่ยนะครับ เขาผสมมาในสูตรที่
เอา ตัวนี้ดึงเป๊กตัวนี้ไปนู่นหาเป๊กตัวนู้น
มีความแข็งแรง
นั่นแหละเอาเหมาเอาเหมาล่านแหละจะดึงไปได้ไง
280 กิโลกรัมฟอสต่อ
ไว้อะไรไหนก็ยังไม่ไปหรอกลัง
ตารางเซนติเมตรนะครับก็เขาเรียก 240 280 อะไรกันนะครับ ตามภาษาช่างภาษาชาวบ้าน อันนี้ก็เราก็เลือกใช้ทั้งหมดเลย แจ้งทางเซลล์ทาง plant ไปแล้วว่า เป็น 280 ทั้งหมดสเปคเดียว
ตีตรงเป๊กแล้วก็ตีตรงนี้ด้วยนะตุลาเนี่ยตีตรงเป๊กแล้วตีตรงนี้ด้วยเออ เอานู่นน่าจะอยู่แล้วอ่ะแจ็คงานพอแล้วพอแล้วดึงตรงนู้นไว้ก่อน ยกล้างเลยได้ไหมพอแล้วไปแล้ว นี่มันนิ่งอยู่ตรงเนี้ย เชือกมันดันไปนู่นไง
นะแล้วก็ เสริมความแข็งแรง
ช่วยเพเยอะช่วยแจ็คไปหน่อยเอา
ของแบบนะครับ
ไปแล้ววันนี้
ไอ้แบบดำๆนั้นเป็นตอหม้อนะครับ ให้มันสูง
เนี่ย
กว่าเขาเรียกว่าผิวบนของ
เดี๋ยวเท
Footing ขึ้นมาประมาณ 20 เซน นะครับแล้วก็ คานคอดินหรือคานชั้นหนึ่งเนี่ย ก็จะวางอยู่บนตอหม้อนะครับซึ่งก็จะมีความห่างจาก ผิวของ Footing นะผิวบนของ Footing ประมาณ 20 เซน
อย่างนี้ไม่รับประกันตรงนี้ไปอ่ะ
นะครับ ตอนนี้ก็ แก้ไขเรื่องแบบปริ อยู่นะครับ เดี๋ยวแก้ตรงนี้เสร็จก็จะ ได้เทต่อ อย่างที่บอกนะครับอันนี้มัน
เหลือเยอะไหมว่า
ใหญ่มาก
ช่วยดูหน่อยจะได้ปล่อยตรงนี้ไปเลย
นะ จากการคำนวณเนี่ยประมาณ 2.12 หรือ
แล้วปล่อยตรงนี้แถวนี้
2 กว่าๆผมจำตัวเลขไม่ได้แน่นอนนะครับ 2 คิว
เหลือเยอะไหม
ก็เท่ากับตรงนี้มีรถปิกอัพอยู่ประมาณ
คิวได้ไหม ถึงแล้วมั้ง
4 คันนะ รถปิกอัพ 1 คันเนี่ยหนักประมาณ
มาคิวพอดีตามแบบมาเอาปล่อยมาทุกเพื่อปล่อยมาให้พอเลย
1.2 ตัน นะครับก็คือ 1,200 กิโล ดังนั้นตรงนี้ก็
เอา
4,800 นะ
ออกไปมา
ปูนตรงเนี้ย มีน้ำหนักเท่ากับรถ ปิกอัพ 4 คันมาจอดมาวางอยู่ตรงนี้นะครับ
ยังไม่เต็มอ่ะให้เต็มไปเลยตะเกียบเต็มไปเลยจะได้จบทีเดียว เอาแล้วออกมา วางไว้
ตรงนี้ก็ประมาณ 2.1 นะครับ แล้วก็ไอ้หลุมพวกเนี้ย หลุมที่เป็น 40เนี่ยประมาณ
มาช่วยกันเกี่ยด้วยนะมาปล่อยมาครับปล่อยมาตาน้ำนิด
5.1 นะครับส่วนหลุมที่เป็น
ไหนก่อนแท็ก
35 เนี่ยประมาณ 3.5 ดังนั้นเราสั่งมา 3 คิว ก็พอดีพอดีนะครับ สำหรับเท 3 หลุม หลุมใหญ่นี่ 2 หลุม 40 เซนเนี่ย ประมาณอีก1แล้วก็หลุม35ครับอีก1
ไม่ได้จับเก้าเลยเรา
เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบกันเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาดูตอนจบอีกทีนะครับ เนื่องจากว่าระยะเวลามันยาวมากแล้ว
ไอ้ไม่อยู่ข้างล่างเลยช่วยกันเกลี่ยได้ระดับ